เป็นข่าวที่ไม่น่าสร้างความประหลาดใจเท่าไหร่นัก เมื่อสโมสรเรอัลมาดริดประกาศคว้าตัวจู๊ด เบลลิงแฮม กองกลางทีมชาติอังกฤษของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โดยสัญญาระยะยาว หก ปี โดยเป็นการตกลงค่าตัวเบื้องต้นที่ หนึ่งร้อยสาม ล้านยูโร พร้อม add-on ที่อาจจบลงในราคาที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้าศูนย์ ล้านยูโร เบลลิงแฮมทำให้เขาเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษคนที่ หก ที่มีโอกาสมาค้าแข้งในถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิว ต่อจากรุ่นพี่ชื่อดังในอดีต ทั้งลอริง คันนิงแฮม สตีฟ แม็กมานามาน เดวิด เบ็คแฮม ไมเคิล โอเว่น และโจนาธาน วูดเกต จึงน่าติดตามขุมกำลังของเรอัลมาดริดที่อัดแน่นไปด้วยบรรดาดาวรุ่งที่กำลังจะก้าวขึ้นเป็นซูเปอร์สตาร์ในวงการลูกหนัง ในเส้นทางครั้งนี้ของจู๊ด เบลลิงแฮม ในโลกลูกหนังในถิ่นซานเตียโกเบร์นาบิว เขาจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ คงต้องติดตามกันต่อไปนะ